สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ MaUdom Style Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตนะฮะต้นไม้ที่ล้อมมาแล้วก็เพิ่งมาลงไว้เมื่อวานนี้นะฮะเนี่ยตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่จะเป็นต้นพูนทรัพย์นะฮะเนี่ย <coughs> ดูนะฮะนี่ ล้อมแล้วก็ลงหลุมเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ย หกต้นนะฮะ นี่ส่วนต้นนี้นะฮะ ยังไม่ถึงหยุดก่อนหลุม นี่เป็นหลุมที่ขุดไว้เพื่อที่เอาอีกต้นหนึ่งมาลงนะเนี่ย ก็เป็นหลุมที่ยังไม่ได้ลงอ่ะส่วนถัดมาเป็นต้น มั่งมีนะฮะต้นมั่งมีต้นนี้สูงทีเดียวนะสูงมากนะโอ้ แล้วก็หลุมที่จะลงอีกต้นหนึ่งแต่ยังไม่รู้จะลงหรือเปล่านะอาจจะถมว่ามันชิดกันเกินไป แล้วก็มาไฮไลท์เลยนะก็คือต้นพูนซับนะเนี่ย ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากต้นนี้นะโอ้สุดยอด นี่เป็นต้นพูนซับนะก็คือแบบภาคอีสานเขาเรียกว่าต้นกระบอก นะลูกกินได้นะเนี่ยแอลมอนด์อีสานครับ สวยงามครับเดี๋ยวพาไปดูต้นถัดไปนี่ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะนี่ก็จะเป็นต้น พูนซับอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะนี่ สวยงามนะ เตี้ยสวยกิ่งสวยรากสวยโอ้ ใช้ได้นะแต่ค้ำยังไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะค้ำใหม่อีกทีหนึ่งครับค้ำพอตั้งอยู่เฉยๆนั้นก็เดี๋ยวจะเอา ทำเหล็กให้ช่างเขาทำเหล็กค้ำดีๆกว่านี้ครับตั้งเพื่อไม่ให้มันล้มก่อน อันดับแรกนะ แล้วมาดูต้นถัดไปครับ ต้นถัดไปจะเป็นต้น มั่งมีโบราณนะฮะต้องบอกว่าต้นมั่งมีอายุกว่า นี่ยังมี50 ปีได้มันต้นเนี้ย เจ้าของเขาบอกเขาอายุ50กว่านะเขาเกิดมาเขาเจอเลยครับ นี่50-60 ปีได้ นี่ต้นมั่งมีนะ สวยสวยอีกแบบ มั่งมีพูนซับนะ ในสวนของเราก็จะมี ประมาณนี้ครับต้นไม้มงคลมั่งมีพูนซับ มะขามขนุน มะยม ต้น อะไรอินทนิลนู่นฮะอันนู้นก็จะเป็นต้นพูนซับใหญ่ ตรงกลางสวนเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น มั่งมีเล็กๆนะ นี่ ก็มาอัปเดตให้ดูครับมาอัปเดตให้ชมกันนะก็ ยังไงก็ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง MaUdom Style Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเป็น ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย